สวัสดีครับแฟนคลับเพชรยนต์ Channel ทุกท่านนะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์คนเดิมนะครับผมแล้ววันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะครับบริษัทจำหน่ายรถยนต์มือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวในส่วนของ รถที่ เพิ่งเข้ามาใหม่นะคันนี้บอกก่อนเพิ่งเข้ามาใหม่แต่เราทำการปรับสภาพแล้วนะครับผมว่ารถที่เพิ่งเข้ามาเราปรับสภาพเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนยังไงนะรายละเอียดรถจะเป็นยังไงนะครับแต่บอกก่อนเลยว่าสวยมากๆนะครับสำหรับเจ้า Isuzu D-Max สี่ประตู Hi-Lander คันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบหก นะครับเป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดเก้า ลิตร เกรด Z นะครับผมเลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น โลนะครับมาพร้อมราคาขายที่พิเศษมากๆเลยบอกเลยนะครับ มือหนึ่งคันนี้ เก้าแสน ครับแต่คันนี้เราเปิดอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับ Isuzu D-Max คันนี้นะครับสีขาวมุกนะครับสีเดิมๆทั้งคันเลยนะครับบอกเลยไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะครับในส่วนของรายละเอียดคันนี้นะครับ โฉมหน้าเขานะครับเดิมๆนะทั้งคันเลยไม่ว่าจะเป็นไฟกระจังหน้านะกันชนนะครับเดิมๆนะครับนี่นะครับในส่วนของไฟเขาคันนี้จะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์เลนส์นะครับ โคมเขาจะรมดำมาให้ด้วยนะด้านในนะครับมีไฟ Daytime Running นะเป็นทรงตัว L นะครับตรงนี้มีไฟสูงไฟเลี้ยวเราเขา built-in มาให้แล้วอยู่ในโคมแบบนี้เลยนะเป็นโคมเดิมนะครับอาจจะมีริ้วรอยการใช้งานมาบ้างนะครับแต่ไม่หมองนะครับผมอ่าในส่วนกระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมสองชั้นนะครับผมตกแต่งด้านในเป็นสีดำดำด้านนะ นะนี่เป็นสองชั้นแบบนี้นะครับผมเป็นกระจังเดิมๆเลยนะครับ อ่าด้านกระชนด้านล่างนะครับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมีในส่วนของ อ่าไฟตัดหมอกคู่ล่างนะครับมีมาให้แล้วนะครับตกแต่งขอบด้วยโครเมียมนะด้านในก็จะเป็นสีดำด้านเช่นกันนะครับผมอันนี้ที่เห็นคือเป็น part เดิมๆเลยนะรถไม่มีการชนหนักมาอย่างแน่นอนนะครับ ในส่วนของรายละเอียดต่อมานะภาษีพรบนี้เราต่อให้เรียบร้อยอยู่แล้วนะพวกของลงของเหลวนะน้ำมันเครื่องเราดูแลให้เป็นอย่างดีนะรถทุกคันที่เข้ามาเนี่ยเราทำการตรวจสอบตรวจเช็คก่อนที่เราจะตั้งขายแล้วมั่นใจได้เลยว่ารถเราดีทุกคันนะครับมาดูรายละเอียดต่อมานะครับคันนี้ก็กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นก็คือสีขาวมุกนั่นเองนะตัวหนังสือคำว่า Highlander ก็ยังติดอยู่เดิมๆเลยนะครับในส่วนของล้อนะครับคันนี้ให้มาเป็นล้อขนาด สิบแปด นิ้วนะเป็นแม็กอัลลอยเดิมจากโรงงานเลยนะครับหกรูร้อยนะครับ อ่ารัดด้วยยาง Bridgestone Ecopia นะครับ สัปดาห์ยางที่ สี่สิบสาม นะครับเป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะครับอันนี้ก็ใช้การใช้งานกันยาวๆนะครับเป็นดิสเบรกคู่หน้ามาให้ด้วยนะครับในส่วนของซุ้มล้อนะตัวโครงสร้างนะครับ เดิมๆนะครับไม่มีสนงสนิมนะครับนั่นหมายความว่ารถคันนี้ไม่มีการจอดแช่น้ำหรือจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะครับนี่รายละเอียดเดิมๆเลยนะโครงสร้างเดิมๆดำๆแบบนี้เลยนะนี่เราให้ดูเลยนะครับผม อ่าแล้วคันนี้ก็จะมีในส่วนของบันไดข้างมาให้ด้วยนะครับตกแต่งมาให้แล้วนะครับ ใช้งานได้นะครับ ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะ แล้วก็ในส่วนของนี่กระจกไม่พูดถึงไม่ได้นะ รถมือสองเราต้องดูยังไงนี่ดูที่บานกระจกได้นะครับ ว่าเป็นกระจกเดิมไหมนี่เป็นกระจกเดิมติดรถมาเลย ทุกบานของรถคันนี้เป็นกระจกเดิมๆทั้งหมดเลยนะ ไม่มีการพลิกคว่ำหรือเปลี่ยนบานประตูมาอย่างแน่นอน ในส่วนของโครงสร้างตัวพวกบานพับจุดยึดประตูต่างๆนะครับ เดิมๆไม่มีสนิมไม่มีร่องรอยการไขน็อตแต่อย่างใด ประตูไม่มีตกนะครับ ปิดได้แนบสนิทนะครับผมในส่วนของเสา บี ก็เช่นกันนะครับน็อตเดิมๆนะครับ ไม่มีขยับนะครับ นี่ไม่มีรายละเอียดการไขน็อตออกเลยนะ ผมให้ดูทุกซอกทุกมุมขอบสันประตูนี้เดิมๆ ลูบไปนี้ไม่มีสะดุดนะครับ สีไม่มีกระเทาะนะครับ นี่ผมให้ดูโครงสร้างกันเลยทีเดียวนะ ทุกซอกทุกมุมนะครับ มั่นใจได้เลยนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่ออกรถกับทางเพชรยนต์นะครับ คุณได้รถ ดีกลับไปใช้งานอย่างแน่นอนนะ นี่นะไม่มีร่องรอยการสาดสีใหม่นะคันนี้เขาติดแครี่บอยมาให้ด้วยนะครับ รายละเอียดเดิมๆนะนี่นะครับ เม็ดอาร์คกลมๆนะครับ นี่รอยซีลจิกไปเล็บยังเข้าอยู่นะนี่เดี๋ยวมันจะคืนสภาพนะครับนี่ เม็ดอาร์คกลมๆสวยๆนะกลมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมในส่วนของประตูก็เช่นกันนะ ขอบสันชัดเจนนะครับ ไม่มีคราบสนงสนิม นะน็อตเดิมๆนะครับผมสำหรับคันนี้อ่าอย่างที่บอกไปคันนี้มีติดแครี่บอยมาให้แล้วนะครับ ลูกค้านะครับที่กำลังมองหารถเอาไปวิ่งส่วนตัวหรือว่าใช้งานนะเอาไว้ใช้งานก็ผมก็แนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับ เพราะว่าไม่ต้องไปติดเพิ่มแล้วมีมาให้เรียบร้อยนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะ เป็นสีขาวมุกนะครับ มีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านบนแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ ใช้งานได้นะครับ นี่นะครับ นี่ติดแม็กไลเนอร์มาให้เรียบร้อยนะครับ ร่องรอยการใช้งานก็มีมาบ้างนะครับ เพราะว่าเป็นรถปี สิบหก นะเขาก็ต้องบรรทุกบรรทุกกันบ้างแหละครับนะรายละเอียดเดิมๆนี่ให้ดูเลยนะครับเม็ดอาร์คนะครับไม่มีการชนทางด้านท้ายเข้ามาอย่างแน่นอนน็อตเดิมๆนะครับ อ่าประตูท้ายนะครับ ตัวประตูฝาท้ายเดิมๆนะครับนี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของไฟเบรกนะครับ ก็เป็น แอล อี ดี นะตัวไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยเป็นหลอดไส้นะ ย้ำเลยนะครับว่าตรงเนี้ยเป็นโคมไฟเดิมๆนะไม่มีการชนหนักมาอย่างแน่นอนนี่ทางด้านด้านขวาเช่นกันนะครับ รายละเอียดของรถคันนี้เดิมๆทุกชิ้นส่วนทุก part เลยนะครับ ลูกค้าไม่มั่นใจนะ เอารถคันนี้ไปเช็คประวัติได้เลยว่ามีการชนหนักมาหรือเปล่านะแต่ผมตอบตรงนี้ได้เลยว่าไม่มีอย่างแน่นอนลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับผมจะย้ำทุกคลิปเลยนะครับนี่รายละเอียดเดิมๆนะครับ ฝาท้ายปิดสนิทแนบแน่น นี่นะครับ รายละเอียดคันนี้คือสวยงามมากๆนะครับ ประตูฝาท้ายนี่ที่จะเป็นโครเมียมนะครับ สัญลักษณ์ต่างๆ ยังอยู่ครบนะครับ กันชนเป็นโครเมียมตกแต่งด้วยสีดำนะครับ ในส่วนของตัวกันกันลื่นนะตรงนี้นะรายละเอียดเดิมๆนะครับคันนี้ อ่าเรามาดูในส่วนของด้านขวากันบ้างนะครับคันนี้ก็รายละเอียดเดิมๆเช่นกันนะนี่เรามาดูในส่วนของคัสซีรถนะครับ นี่นะครับ สีดำนะครับ อันนี้เราไม่ได้พ่นสีใหม่นะ นี่คือเราล้างอย่างเดียวนะ ไม่มีคราบสนงสนิมนะ อันนี้เป็นรายละเอียดเดิมๆเลยนะครับคุณผู้ชม นี่บอกเลยนี่ล้อแม็กนะ ขอบ สิบแปด นะ เป็นดรัมเบรกนะ ด้านหลังนะครับ ยาง Bridgestone Ecopia เหมือนกันนะครับ อ่า ในส่วนของ ห้องโดยสารกันบ้างนะ คันนี้ตกแต่งด้วยสีดำนะ เริ่มจากด้านหลังก่อนเลย เป็นเบาะหนังนะครับ รายละเอียดเดิมๆ มีแผ่นยางรองมาให้แล้วนะครับ อ่า นั่งได้สามท่านนะ ด้านหลังตรงนี้นะ เบาะเขารายละเอียดดีมากๆนะครับ ใช้งานน่าจะใช้งานใช้งานมาบ้าง แต่ว่าเขาดูแลดีนะครับ ตรงส่วนนี้นะ เบาะอยู่ในสภาพที่ดีมากๆ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้านะครับ อ่า คันนี้ก็จะเป็นรีโมท เป็นกุญแจรีโมทนะ เขาจะมีในส่วนของตัวกุญแจ Carryboy นี้มาให้ด้วย นะ โอเคนะ นี่นะครับ ในส่วนของด้านใน ก่อนจะเข้าด้านในหนีแวะมาตรงเสาบีนิดนึง น็อตเดิมๆนะครับ ไม่มีขยับนะ ร่องรอยการไขน็อตไม่มี เพจเดิมๆนะ ไม่มีร่องรอยของการสาดสีใหม่นะครับ นี่ ไม่มีร่องรอยฉีกขาดด้วยนะครับ มั่นใจได้เลยนะ อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นรถแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงประตูนิดนึงนะ คันนี้ตกแต่งด้วยสีดำนะครับ ตรงบริเวณที่เปิดประตูจะเป็นสีเทาเมทัลลิกนะครับ นี่มีตกแต่งตรงนี้ให้ด้วยนะ กระจกไฟฟ้าก็ทั้งสี่บานเลยนะ ออโต้จุดเดียวคือฝั่งคนขับนะครับ ล็อกกระจก ล็อกบาน ประตูนะครับผม มีวางแก้วน้ำได้นะครับ ลำโพงมีมาให้นะครับ มีลำโพงมาให้หกตำแหน่งนะสำหรับคันนี้นะ แล้วก็รายละเอียดของคอนโซลนะครับ จะมีในโหมดของ A off มาให้นะ กระจกพับไฟฟ้านะ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ Carry Boy นะ ตัวนี้เขียนว่า Heater ตรงนี้นะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับสำหรับคันนี้ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ บอกก่อนเป็นเกียร์ออโต้หก speed นะสำหรับคันนี้ อ่า นะ รายละเอียดโดยทั่วไปนี่ผมให้ดูเลย เดิมๆ สวยๆ นะ ริ้วรอยไม่ค่อยมีนะครับ เจ้าของเดิมใช้งานมาค่อนข้างที่จะทะนุถนอมมากๆ พวงมาลัยนะครับ หุ้มหนังสามก้านนะครับ นี่หนังจับ ถนัดมือมากๆนะ ไม่มีย้วยนะครับ แน่นกระชับมากๆนะครับผม อ่า ในส่วนของตัว มาตรวัดนะครับ นี่นะครับ ตรงกลางเป็นจอแสดงผลแบบ แอล อี ดี นะ แสดงจอสีแบบ ที เอฟ ที นะ เลขไมล์ก็ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพันสองร้อยหกสิบเก้า กิโลเมตรนะครับ อันนี้เป็นไมล์เดิมนะ เรา ขายกันไมล์เดิมๆแบบนี้แหละ แสนแปดก็แสนแปดเราก็จะขายกันแบบนี้แหละครับ อ่า ในส่วนของคอนโซลตรงกลางนะครับ ตรงช่วงวิทยุแล้วก็แอร์นะ ตกแต่งด้วยสีดำนะครับ ตรงช่วงเนี้ยมันจะมีเป็น texture นะ มันจะออกแนวคล้ายๆแบบลาย Kevlar นะ มันจะมี texture รูปไปมันจะไม่ลื่นนะครับผม อ่า นะครับ มีช่อง cool box มาให้ มีเก๊ะนะ สำนงสำเนารถมีมาให้นะ นี่ สำเนาเล่มไม่สูญหายนะครับสำหรับคันนี้มีคู่มือมาให้ด้วยนะแล้วก็ในส่วนของ ตรงกลางนะครับช่วงแอร์แอร์ก็จะเป็นคู่อยู่ ระนาบด้านข้างของวิทยุนะครับวิทยุคันนี้ก็ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะครับใส่ ซี ดี ได้นะครับบลูทูธได้นะครับ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้ตรงนี้นะนี่เสียบตรงนี้ได้เลยนะครับตรงนี้ใช้งานได้นะครับนี่ นี่นะครับใช้งานได้ปกตินะครับตรงนี้นะขออนุญาตปิดเสียงนิดนึงนะครับตรงนี้จะเป็นช่องใส่ ซี ดี แล้วก็ตรงนี้เป็นตำแหน่งของไฟฉุกเฉินอ่ะตรงช่วงนี้ครับจะเป็นเอกลักษณ์เด่นของ D-Max เขาเลยก็ว่าได้นะครับว่าจะ กดทีเดียวเด้งหรือไม่เด้งนะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะหนึ่งสองสาม <laughs> อ่า อันนี้ถือว่าโอเคนะครั้งแรกจะวืบนิดนึงแต่กดแล้วเด้งคือใช้งานได้ง่ายนะตรงนี้คือไว้เก็บคงเก็บของเล็กน้อยนะพวกเหรียญพวกแบงก์กระเป๋าตังค์หรือพระคงพระเครื่องก็เก็บตรงนี้ได้นะอ่ารออีกทีหนึ่งอ่าอันนี้ใช้งานได้อันนี้นี่ใช้งานได้โอเคอันนี้ผ่านไอ้ตรงนี้ผ่านนะโอเคอ่าแอร์คันนี้ย้อนมาที่แอร์แอร์เป็นแบบมือหมุนนะเป็น manual นะครับผมนี่นะครับ ตรงช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเป็นเกียร์อัตโนมัติอย่างที่ผมบอกไปเป็นเกียร์หก speed นะครับผมวางแก้วน้ำได้นะครับตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากเป็นพลาสติกหมดเลยนะครับเก็บของเก็บเขิงนะครับ เบาะก็เป็นเบาะหนังเดินตะเข็บสีแดงนะ เบาะค่อนข้างที่จะ ดีเลยหนานุ่มนะครับถ้าเป็นพิซซ่าก็อร่อยเลยนะหนานุ่มแบบนี้นะครับเบาะ กระชับตัวดีนะครับเพดานก็มีที่เก็บแว่นเอ้ามีแว่นจริงๆเขาแถมแว่นมาให้ด้วย นะมีแว่นมาให้ด้วยนะโอ้ยนี่กลัวไม่รู้ว่าใส่แว่นได้อ่าเก็บไว้ที่เดิม นะครับ ไฟส่องแผนที่ใช้งานได้นะครับ ม่านบังแดดไม่ใช่ม่านเนี่ยที่บังบังแดดอ่ามีกระจกฝั่งเดียวคือฝั่งคนนั่งนะคนขับไม่มีนะคือเขาจะตัด option ออกไปเลยว่าคนขับไม่ต้องส่องหรอกอันตรายนะครับ ไฟกลางอ่าอันนี้ใช้งานได้นะครับโอเคคันนี้ถือว่ารายละเอียดดีมากนะสะอาดสะอ้านมากเลยเพดานไม่ค่อยมีริ้วรอยนะเบาะก็สะอาดสะอ้านนะครับไม่มีพวกแบบรอยถลอกอะไรเงี้ย คันนี้ถือว่าดีมากๆนะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถปีสิบหกสภาพแบบนี้นะ สนใจยังไงติดต่อเข้ามาเลยนะครับเพราะว่ารถของเราเนี่ยเข้ามาแล้วไปไวมากๆนะครับผม เราคัดรถเป็นอย่างดีนะลูกค้าส่วนใหญ่เขาจะมั่นใจอยู่แล้วเพราะว่าของเราเนี่ยเปิดมายี่สิบสองปีนะเน้นย้ำเลยนะคุณภาพรถนี่ คัด เกรด A มาเลยคับแก้วมาเลยนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับลูกค้าถ้าสนใจนะดูการรีวิวนี้ของผมจบนะ สนใจไงติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะโอ๊ตเพชรยนต์หรือตามเบอร์ที่ขึ้นให้ด้านล่างนี้นะครับอยากจะดูรถคันที่น้องโอ๊ตรีวิวนี่บอกเลยนี่เดี๋ยวผมพาชมเลยนะติดต่อเข้ามาได้เลยอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องคันนี้ต่อนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อ่ะ สำหรับเจ้า Isuzu D-Max คันนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตเปิดนิดนึงนะครับ อ่านะครับ นี่นะครับรายละเอียดของเจ้า D-Max คันนี้นะครับเครื่องยนต์ เดินเรียบนิ่งกิ๊บนะครับสะอาดสะอ้านนะครับผมไม่มีคราบน้ำมงน้ำมันไหลเยิ้มแต่อย่างใดนะครับนี่รายละเอียดผมให้ดูก่อนเลยนะสำหรับเจ้าคันนี้นะครับเป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดเก้า ลิตร ดี ดี ไอ Blue Power นะครับ อ่านี่นะครับผม มาพร้อมกับ บี จี เอส Turbo และ Intercooler นะครับสำหรับคันนี้แรงม้าก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะรับรองว่าขับกระฉูดนะครับขับสนุกขนของบรรทุกนี่รับรอง มันนะครับคันนี้นะเพราะว่าผมก็ใช้ Isuzu อยู่นะโดยส่วนตัวนะครับโครงสร้างเดิมๆนะครับน็อตเดิมๆนะครับคานหน้าไม่มีการชนเข้ามาอย่างแน่นอนนะครับนี่ นะครับรายละเอียดต่างๆเป็นรายละเอียดเดิมๆของรถเลยนะครับ ซื้อไปแล้วรถมีปัญหา เอารถกลับเข้ามาเลยครับ นะมั่นใจเลยว่าออกรถกับเราไปรถไม่มีปัญหาแน่นอนนี่แผ่นเพจเดิมนะครับนี่ปั๊มตาเลยนะครับตัวหมุดสีดำนะครับโครงสร้างด้านหน้าซ้ายนะครับน็อตเดิมๆโครงสร้างเดิมๆนี่นะครับนี่ให้ดูกันทุกซอก ไปจนถึงด้านในเลยนะนี่น็อตเดิมๆนะครับฝากระโปรงน็อตก็เดิมๆเช่นกันนะขอบสันฝากระโปรงนี่ เนียนกิ๊บ นะไม่มีขยงขยับเลยนะ แผ่นป้ายลาเบลต่างๆยังติดอยู่ครบตัวยางรองแผ่นฉนวนกันความร้อนนะครับติดอยู่ครบเช่นกันนะครับบอกเลยนะครับสำหรับเจ้า รถคันนี้นะ คุ้มนะครับ ห้าแสนกว่าบาทนะประหยัดไปได้เยอะจากรถมือหนึ่งนะครับแค่ ห้าแสน ได้รถปี สิบหก นะครับสภาพสวยๆแบบนี้นะครับสนใจยังไงนะครับรีบติดต่อเข้ามาด่วนเลยนะครับรถคันนี้นะครับจอดอยู่ที่มินบุรีกรุงเทพนี่เองนะครับบริษัทของเราตั้งอยู่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับหรือติดต่อ ตามเบอร์ที่ขึ้นให้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ D-Max Hi-Lander สี่ประตูคันนี้นะเป็นรถปี สิบหก นะครับเปิดอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสนใจยังไงกิ้งก้างกันเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ก่อนจากกันนะครับผมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามช anel ของทางเพชรยนต์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวของทางทีมงานต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าผมจะมารีวิวรถเข้าใหม่รุ่นใดยี่ห้อใดนั้นห้ามพลาดนะครับสวัสดีครับ